ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับไปกันที่โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งนะครับโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะครับไปดูห้องน้ำของโรงเรียนนี้กันครับเขาดัดแปลงแท้งน้ำเก่าที่รั่วและก็เลิกใช้งานไปแล้วนะครับมา built-in ใหม่ให้เป็นห้องน้ำนักเรียนมีอยู่สี่แท้งสี่หลังครับทั้งของนักเรียนหญิงและก็นักเรียนชายสีสันภายนอกสดใสสวยงามสีสันภายในก็มีครบห้องน้ำทั่วไปเป็นยังไงห้องน้ำจากแท้งน้ำโรงเรียนนี้ก็มีอย่างนั้นครับทั้งโถส้วมโถปัสสาวะชายอ่างล้างหน้าล้างตากระจกฝักบัวพื้นและผนังนี่ปูกระเบื้องเจาะช่องระบายอากาศด้านบนนะครับและก็สะอาดมากขาดอยู่สองอย่างครับคืออ่างจากุซี่กับที่นอนไม่งั้นนี่รีสอร์ทดีๆนี่เองครับ ยิ่งแขกไปใครมาชอบมากครับชอบเลยครับเห็นแล้วอย่างอื่นไม่รู้แต่ที่ต้องมาดูก็ห้องน้ำโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งนี่แหละครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณครูบอกถึงที่มาของห้องน้ำแท้งน้ำทั้งสี่หลังกันนะครับ
เชิญด้านในเลย
ครับ ด้านหน้าเลยก็ได้ครับ อืมครับ โดยมากแขกที่มาโรงเรียนหรือว่านักเรียนนี่ชอบกันมากเลยใช่ไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะด้านในก็
ครับ
ก็ทุกวันก็จะมีเวรรับผิดชอบแบ่งกัน
อ๋อครับครับอืมเด็กๆชอบกันมากเลยนะคุณครูครับครับครับ
อันนี้เริ่มเก่าแล้วค่ะสีสันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ทาสีเพิ่ม
อืม อ๋อครับ ชอบไหมห้องน้ำอย่างนี้ ชอบชอบไหม ชอบนะ
มันมีสองแบบ ตรงนู้นที่ใกล้กับห้องสมุด
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
อ่าเป็นแนวคิดของท่านผอท่านเก่านะคะท่านผอปูผอทัชนันท์จันทโกศลค่ะก็คือมันมีแท้งน้ำที่ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะเป็นรั่วแล้วใช้งานไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยมีแนวคิดว่าห้องน้ำไม่เพียงพอก็เลยมาปรับปรุงโดยการทาสีแล้วก็ให้ช่างมาทำเป็นห้องน้ำเพื่อค่ะมาบิ้วใหม่ค่ะให้สวยงามแล้วก็
อ๋อมาบิ้วใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออ
ให้ใช้ประโยชน์ได้โดยที่ได้ลดค่าใช้จ่ายลงไปเพราะว่าไม่ต้องมีโครงสร้างอะไรมีแค่พวกโถส้วมและองค์ประกอบอื่นๆค่ะ
ครับ ครับ อืม แล้ว
แล้วก็
ทางคุณครูเองมีรู้สึกยังไงบ้างกับไอเดียอย่างนี้แล้วก็นักเรียนยังไงว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะคือก็ก่อนที่จะทำท่านผอก็ได้ปรึกษาคุณครูค่ะแล้วก็พอทำขึ้นมาเนี่ยนักเรียนก็พอใจมากเพราะว่าเป็นสีสันที่สวยงาม
ครับ ครับ
แล้วก็มันอยู่นอกอาคารนะคะแล้วก็มีห้องน้ำใช้ที่เพียงพอสวยงามแล้วก็แปลกใหม่เมื่อแขกไปมาเนี่ยเขาก็จะชื่นชอบห้องน้ำนี้ค่ะ
ต้องขอชมคุณครูจริงๆครับเพราะว่ามันทั้งสะดวกสบายประหยัดใช้งานได้จริงๆใครเห็นใครชอบ แท้งน้ำเก่าแบบนี้โรงเรียนประถมส่วนใหญ่ก็น่าจะมีอยู่นะครับก็ลองเอาตัวอย่างของโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งไปดัดแปลงทำกันดูดีกว่าทิ้งไว้เปล่าๆครับ